นะคะจะไปรุ่นที่หุ่นใส่ตัวข้างหลังนะคะเป็นปกเชิ้ตนะคะผ่าหน้านะเป็นปกเชิ้ตผ่าหน้ารุ่นที่แม่ค้าจะโชว์นี่นะคะจริงๆแล้วมีหลายไซส์นะแต่ตอนนี้ที่แม่ค้าอยู่ในมือเนี่ยแม่ค้าขอคนที่มีน้ำหนักรูปร่างแบบขอ80กิโลกรัมขอ80กิโลขึ้นไปเลยจนถึง90กว่าเลยนะคะถ้าใครมีคนรู้จักหรือว่าจะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่คุณแม่คุณย่าคุณยายคุณทวดนะคะอ้อขอแนะนำเลยรุ่นนี้ใส่ดีมากนะคะใส่ออกนอกบ้านได้ด้วยนะใส่ออกนอกบ้านได้ด้วย
แม้กระทั่งแขนกุดนะฮะแขนกุดก็ใส่ออกนอกบ้านได้นะครับเพราะว่าที่ผมไปออกร้านนะฮะก็จะมีบรรดาลูกค้านะฮะแล้วก็แม่ค้าด้วยกันเนี่ยแกซื้อไปนะฮะแล้วแกก็ใส่แขนกุดออกมาขายของนะฮะแต่แกก็หาเสื้อคลุมทับตัวหนึ่งแกก็ออกมานอกบ้านได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าใส่ได้อยู่แต่ในบ้านนะฮะออกมานอกบ้านได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะนี่เป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะเฉดน้ำเงินแล้วก็จะมีการเล่นลายนะคะเล่นลายสีส้มเล่นลายสีขาวลงเข้าไปนะคะดูลายของเราได้ก่อนดูลายของเราก่อนเลยนะคะมีความคลาสสิกมีความเป็นศิลปะมากนะดูแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ขอคนมีรูปร่างนะคะขอคนมีรูปร่างหน่อยนะคะเป็นปกเชิ้ตนะเป็นปกเชิ้ตนะคะมีกระเป๋าเจาะด้านข้างใส่โทรศัพท์ได้ใส่กุญแจได้นะคะ นะต่อไปนะคะสีนี้ค่ะสีนี้ออกเฉดแบบม่วงเข้มนะคะออกม่วงเข้มนะคะมีการวางลายผ้าล็อกตรงกลางเพื่อทำให้ดูแบบดูเพียวขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีหน้าท้องต้นขาใหญ่รูปร่างใหญ่นะคะขอคนที่มีรูปร่างเลยนะคะสวยมากตัวนี้สวยจริงๆนะคะจริงๆแล้วสวยทุกตัวนะคะสวยทุกตัวตัวนี้นะคะใครจะซื้อฝากผู้ใหญ่นะอ้อบอกเลยนะคะว่าซื้อชุดลำลองให้ท่านรับรองท่านได้ใช้แน่นอนนะคะงานของเรามีแบบสวมหัวมีแบบผ่าหน้ามีแบบมีปกและไม่มีปกมีทุกแบบเลยนะมีทุกแบบเลยเผื่อไว้ใครที่ดูย้อนหลังด้วยนะคะ แล้วก็สีม่วงค่ะนะคะสีม่วง นี่นะคะสีม่วงก็สวยนะคะใส่แล้วผ่องขึ้นมาเลยนะคะสีม่วง นะสีม่วงแบบนี้นะคะ นะคะสีม่วงนะคะสีม่วงนี่ก็คลาสสิกเป็นม่วงจริงๆนะเป็นม่วงจริงๆนะคะผสมสีชมพูเข้าไปสไลด์เข้าไปลงไปนะคะสีนี้ก็สวย นะคะแล้วก็มาอีกเฉดหนึ่งเป็นเฉดแบบ ออก ชมพูผสมส้มนะคะชมพูผสมส้ม นะคะลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้ก็สวยนะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะเป็นปกเชิ้ตเหมือนที่หุ่นใส่นี่ค่ะเหมือนที่หุ่นใส่ที่หุ่นใส่เป็นสีเทานะคะที่หุ่นใส่เป็นสีเทาคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะคะคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะ นี่นะคะสีนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบสดใสนะสำหรับคือให้ความรู้สึกที่สบายตานะคะสบายตาเพราะมันไม่เป็นสีที่ร้อนแรงมากมันเป็นสีที่หวานนะตัวเนี้ยสีหวานนะคะอยู่ที่ราคา 550 นะคะส่งฟรีนะคะส่งฟรี อ่ะแล้วก็มาสีนี้ค่ะอันนี้เป็นกลมแต่เป็นกลมที่ไม่เข้มมากนะคะสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีกรมนะคะก็มีการเล่นสไลด์สีตรงกลางนะคะมีการเล่นสไลด์สีตรงกลางแบบนี้นะคะสีนี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบสีฉูดฉาดนะขอแนะนำเลยขอแนะนำเลยนะคะ
แต่ตัวที่แม่ค้าถือนี่ลายนี้แนะนำนะถ้าใครอยากใส่ออกนอกบ้านนะฮะลายนี้นะฮะ ใส่ได้เลยฮะนอกบ้าน ส่วนลายอื่นนี่ยังแบบว่าก้ำกึ่งนะฮะบางทีบางลายผมก็จะแนะนำโอเคตัวนี้เหมาะสำหรับอยู่บ้านตัวนี้เหมาะสำหรับนอนตัวนี้เหมาะสำหรับออกข้างนอกนะฮะ <coughs> แต่ลายที่แม่ค้าถือนี่สวยนะฮะ
สวยนะคะเป็นการวางเล่นลายผ้าที่สวยจริงๆนะคะ อ่ะนะคะทั้งหมดนี้คือปกเชิ้ตนะคะปกเชิ้ตผ่าหน้าของคนที่มีรูปร่างนะคะที่ผ่านมานี่คือมีรูปร่างแต่ไซส์เล็กก็มีนะถ้าใครสนใจนะคะมีไซส์เล็กด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครดูย้อนหลังนะเรามีหลายแบบนะคะอ่ะ